แล้วหมอเขาว่าไง
ก็ รักษากันไปอ่ะ ผ่าตัด ให้คีโม แล้วก็ มาดูว่า
แล้วมันจะหายไหม หายนิ่ม
เขาไม่ได้บอกอ่ะ หมอเขาบอกอย่างนั้นไม่ได้หรอกแม่ ก็ต้องรักษากันตามอาการไปอ่ะ
แต่เขาบอกว่ามันจะหายใช่ไหมล่ะ
ก็ คงมีโอกาสอยู่มั้ง
แล้วนี่แกไม่คิดจะบอกพ่อบอกแม่บอกน้องให้มันรู้บ้างเหรอไงฮะ ต้องให้ไปก่อนเหรอ แกจะให้พ่อให้แม่ให้น้องรู้ตอนที่แกไปแล้วเหรอไง ทำไมแกมันถึงได้ใจดำแบบนี้ฮะไอ้นิ่ม
นิ่ม นิ่ม
นิ่ม พ่อเรียกพี่
พ่อ นิ่ม นิ่มไม่ได้อยากจะปิดนะ แต่นิ่มกลัว นิ่มกลัวว่า ทุกคนจะมาหาว่านิ่มมีแต่เรื่องอะ กลัวว่าทุกคนจะมาสมน้ำหน้า
นี่ไอ้นิ่มแกคิดอย่างนี้ได้ยังไงฮะ แกคิดว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่นี่จะสมน้ำหน้าลูกคิด
ก็นิ่มกลัว นิ่มไม่ใช่ลูกรักพ่อกับแม่นี่
ไอ้นิ่ม อันนี้แกยังมาโทษพ่อแม่ว่าไม่รักแกอีกเหรอทำไมแกถึงเป็นอย่างนี้แกคิดได้ยังไง
แม่แม่แม่ พี่นิ่มเขากลัวนะแม่ ที่พี่นิ่มมันเจอมันหนักมากนะแม่
อย่า อย่า เออ รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง MONO29